สวัสดีครับ พบกันกับรัชกิจสื่อสารแอนด์เซอร์วิสนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทำขึ้น ครับ คลิปนี้เป็นการแพ็คสายนำสัญญาณมือสอง ขนาด สิบ ดี เอฟ บี นะครับ เป็นลูกค้าเจ้าเก่านะครับ สั่งกันมาหลายรอบแล้ว ยังไงฝากขอบคุณพี่ณรงค์ชัยทางจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พี่อุดหนุนผมนะครับ ยังไงด้วยความขอบคุณครับ ได้ข่าวมาว่าหาให้สมาชิกนะครับ และมีการสั่งเพิ่มเติมด้วยว่าไม่บวกนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็น่าประทับใจ สำหรับ สมาชิกทางโน้นนะครับ ที่ให้พี่ณรงค์ชัยเป็นการ ให้จัดการหาให้นะครับ ยังไงฝากขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็มีน้ำใจเล็กน้อยนะครับ จากทางทางทางผมเองนะครับ ก็ให้เป็นสายนำสัญญาณ ห้า ดี เอฟ บี นะครับพี่ ไว้เป็นสำรองนะครับ ใช้งานหรือถ้าไม่ใช้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่นะครับ อันนี้จริงแล้วผมลงขายนะ แต่ผมผมให้พี่ไปใช้งานนะครับหนึ่งชุด ด้วยด้วยด้วยการที่ว่าเราเราซื้อขายกันหลายรอบนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสายนำสัญญาณ ต่างๆนะครับ มี อาร์ จี แปด สิบ ดี เอฟ บี แปด ดี เอฟ บี นะครับ ห้า ดี เอฟ บี ครับ พี่มั่นใจได้นะครับ ก็คือผมจะมีการปอก สายนำสัญญาณนะครับ ทั้งหัวและด้านท้ายให้พี่ๆดูนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ บางภาพนะครับ ขอเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็สอบถามเข้ามา ส่วนมากผมจะถนัดโทรนะฮะ message เนี่ยผมจะตอบช้ามาก ถ้ารองลงมาก็เป็น ไลน์ นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรัชกิจสื่อสารแอนด์เซอร์วิสครับ ประเภทสายนำสัญญาณมือสองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ